เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ เข้าเรื่องเลยดีกว่าจะได้ไม่ยาวตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ หกพัน บี ที ยู นะครับของ Natural เป็นแอร์ที่ว่าช่างบอยเอามาซ่อมให้ลูกค้าแล้วก็จะเตรียม test ส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็นอาการ รั่ว ตัวนี้รั่วนะครับ ก็ได้ทำเสร็จอะไรเสร็จก็จะเอามาเช็ค แล้วก็จะมาดูว่า ความเย็นได้ที่ช่างบอยต้องการไหมแล้วก็เดี๋ยวจะทำการส่งลูกค้านะครับแต่ก่อนจะส่งลูกค้าช่างบอยเลยมาทำรีวิวมุ้ง ของวิมานแอร์นะครับเป็นมุ้งตัวนี้เป็นเต็นท์เก็บความเย็นนะครับของวิมานแอร์จะลองเอามาใส่แอร์ Natural ดูว่าช่องเขาจะใส่ได้ไหม ว่าจะใส่ได้ไหมอะไรได้ไหม ก็เป็นแนวทางนะครับให้ทุกคนเออว่าเอ้ยมุ้งช่องช่องช่อง ช่อง นี่ครับช่องใส่แอร์ของวิมานแอร์นะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนว่าสามารถใส่ของ Natural ได้ไหมหรือใส่ตัวขนาดไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวช่างบอยจะทำคลิปเป็นรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งสี่ฟุต นี่นะครับเป็นมุ้งสี่ฟุตนะครับสามารถสำหรับนอนคนเดียว อ่านอนคนเดียวห้องเล็กๆห้องแคบๆเป็นมุ้งสี่ฟุตนะครับของวิมานแอร์ ก็ ขนาดนี้นะครับก็ตั้งบนเตียง ตั้งบนเตียงห้าฟุตนะครับก็สามารถตั้งได้เลย ก็เดี๋ยวช่างบอยก็จะมารีวิวนะครับว่าจะใส่ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาวัดค่าไฟว่าเขาทำความเย็นได้แค่ไหน ก็เดี๋ยวรีวิวไปพร้อมกันเลย นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นมุ้งสี่ฟุตเป็นหน้าต่างเล็กนะครับ หน้าต่างเล็กช่องใหญ่สองช่องนี่นะครับช่องใหญ่สองช่องไปเดี๋ยวเรามาไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาใส่กันเลย เดี๋ยวช่างบอยจะให้ดูนะครับว่า จะใส่ได้ไหมอะไรได้ไหม ก็ อันนี้เป็นมุ้งรีวิวนะครับนี่เดี๋ยวช่างบอยก็จะยกขึ้นไว้บนโต๊ะนี้ ดูนะครับ มาแล้วก็มาดูกัน เดี๋ยวเรามาวัด นี่ครับช่างบอยก็จะตั้งไว้บนนี้เลย แล้วก็จะลองดูว่าสามารถใส่ได้ไหมเพราะว่าแอร์ Natural นี่ความสูงเขาประมาณ เจ็ดสิบเซนประมาณนั้นเพราะว่าช่างบอยไม่มีตลับเมตรเนาะก็เอาใส่เข้าไปเลย นี่ครับใส่เข้าไปก็ ดูนะครับ นี่ โอเคครับใส่ได้พอดี ก็มุ้งตัวนี้ ความกว้างนะครับช่องใส่แอร์ของวิมานแอร์นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเซนนะครับความกว้างเก้าสิบเซน นี่นะครับก็สามารถใส่แอร์ตัวใหญ่ๆ หมื่นสองพัน สามารถใส่ หมื่นสองพัน ได้นะครับ เก้าพัน ได้ทุกรุ่นนะครับเพราะว่าวิมานแอร์ทำมารองรับ ให้ใส่แอร์ได้ทุกรุ่นยกเว้นแอร์บ้าน แอร์บ้านเอามาใส่รูไม่ได้นะครับต้องเอาไว้ข้างใน นี่ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวช่างบอยก็จะมาลองดูเพราะว่าช่างบอยได้ ซ่อม เติมน้ำยานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดไฟ นี่ตัวนี้เป็นตัววัดไฟเลย ช่างบอยก็จะดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเย็นด้านในกัน มาเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่าเขาตอนที่เขากระชากครั้งแรกเขากินกระแสอยู่กี่แอมป์นะครับ วัตต์กิโลวัตต์ อ่านี่นะครับตัวนี้เป็นแอมป์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเลย นี่ครับ เขากระชากครั้งแรกเลยอยู่ที่หกแอมป์นะครับ เราลดลงมาเหลือ สองจุดสี่ นะครับ ระบบตัวนี้เขาไม่มี soft start เขาคือว่าเขา กินกระแสเต็มที่เลยตอนเปิดแต่พอเครื่องทำงานปุ๊บเขาก็จะโหลดลงเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราไปดูความเย็นด้านในกันดีกว่า กระแสอยู่ที่สองแอมป์ สองจุดสี่แอมป์นะครับ เรามาดูด้านในกัน นี่ครับฟังเสียงก็จะแตกต่างเลยเพราะว่า เขาตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันดีกว่า เข้าดูด้านในเลยตัวนี้เป็นแบรนด์ของวิมานแอร์นะครับสามารถใส่ได้ทุกรุ่นเลยตัวนี้เป็นมุ้งสี่ฟุต นี่ครับวางบนเตียงห้าฟุตนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันซิปก็นี่รูดง่ายนะครับ รูดคนเดียวได้เลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ก็ตัวนี้เป็นช่องใหญ่สองช่อง นี่ครับตัวนี้จะเป็นช่องใหญ่สองช่องนะก็ถ้าใช้แอร์ก็สามารถปิดไว้ด้านหนึ่งได้สามารถใส่ว่าซ้ายซ้ายขวา ได้หมดนี่ครับเป็นสองช่องใหญ่ ตัวนี้เป็น สี่ บี บี นะครับเป็นมุ้ง สี่ บี บี เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวผมดูอุณหภูมิก่อน ตอนนี้ผมเปิดที่ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ ก็ธรรมดาเดี๋ยวผมลด โอ้ผมมองไม่เห็น นี่ ลดลงมาสิบแปดองศานะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมจะส่งลูกค้า อ่าเหลือสิบหกองศานะครับนี่ต่ำสุดของเขา ก็ถามว่าเย็นไหมก็เย็นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขายังทำงานได้ไม่เต็มที่ที่ผมบอกว่าเย็นในระดับหนึ่งคือว่าเขายังทำงานไม่เต็มที่นะครับ อ่า ก็ตัวนี้รั่ว ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วก็เอามาเช็คนะครับให้ลูกค้าเตรียมจะส่งเดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าให้มารับที่ร้าน ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ก็พัดลม อ่า นี่ก็เป็นสวิงออโต้นะครับ สวิงมือ นะครับเดี๋ยว ก็จะเป็นรุ่นอื่นๆของวิมานแอร์เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เขาก็กินกระแสไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ <laughs> ก็ตกอยู่ที่ชั่วโมงละประมาณสามบาทถึงสี่บาทนะครับตัวนี้ นี่ครับมุ้งด้านในก็ประมาณนี้ ก็จะตึงจะสวยประมาณนี้เลยนะครับของวิมานแอร์ ก็สามารถ วางบนเตียงห้าฟุตแต่ข้างในด้านในก็ใส่ เขาเรียกอะไรที่นอน นี่นะครับที่นอนตัวนี้ เท่าไหร่สามฟุตสามฟุตครึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็ประมาณนี้ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวส่วน พวกตัว เก้าพัน ตัว สองพัน อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูใหม่ตัวนี้ผมมีตัวนี้แล้วผมก็เลยเอามาทำให้ดูเลยไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไว้ดูที่ว่ามุ้งเขาจะโป่งขนาดไหนว่าเขาจะทำได้เย็นขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นซิปนะครับก็จะมีซิป ด้านบนด้านล่างนะครับสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ เดี๋ยวจะปิดมุ้งไว้ดูก่อนนะครับว่า มุ้งเราจะป่องไหมดูนะครับ นี่เห็นความแตกต่างไหมครับเขาว่าเขาเก็บความเย็นได้แล้วก็ เขาจะเก็บลมอยู่ด้านในหมดเลย นี่ผ้าตัวนี้เป็นผ้าหนานะครับเป็นผ้าเก็บความเย็นแล้วก็เคลือบมาอย่างดี ให้เก็บความเย็นได้นานนะครับนี่ เหมือนลูกโป่งเลย นี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ เป็นแบรนด์ของวิมานแอร์นะครับก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์นะครับหรือ อ่าเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือเข้าไปดูใน เพจของวิมานแอร์ได้เลยนะครับก็จะเป็นโลโก้นี้เลยนี่นะครับถ้า หาช่องทางเข้าไม่ได้ก็นี่เลยครับ เห็นไหมแคปไว้ นี่นะครับแคปตัวนี้ไว้แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ดูนะครับแล้วก็จะเจอวิมานแอร์ อ่าประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างบอยด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปก็จบไปกับมุ้งสี่ฟุตของวิมานแอร์นะครับขอบคุณครับ